ที่นาโพบุรีรัมย์ค่ะมีเรื่องราวของ คุณพี่ภารโรงคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นนักการภารโรงนะคะแล้วตอนหลังเนี่ยผอ.ก็สั่งให้รับงานเพิ่มก็คือขับรถรับส่งนักเรียนด้วยแต่เป็นรถที่เก่ามากแล้วว่าใช้มาสามสิบเจ็ดปีแล้วอะนะคะแล้วปรากฏว่ารถมันพังเอาไปซ่อมค่าซ่อม
ครับ
สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท พี่ภารโรงเนี่ยมาร้องกับทีมข่าวบอกว่าถูกผอ.หักเงินเดือนหมดเลยอะเดือนละเก้าพันห้าร้อย
อืม
เพราะว่าจะเอาไปจ่ายค่าซ่อมรถบอกว่าคนขับต้องรับผิดชอบนะคะ พี่นักการภารโรงคนนี้ก็คือนายกฤษณะพิทักษ์เกิดอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ เป็นนักการภารโรงของโรงเรียนเทศบาลตำบลนาโพที่บุรีรัมย์ทำงานมาสิบปีละเงินเดือนก็คือ หนึ่งหมื่น บาทหักประกันสังคมห้าร้อยเหลือเงินเดือนเนี่ย เก้าพันห้าร้อย ก็อย่างที่บอกว่า ตอนหลังเนี่ยโรงเรียนให้รับผิดชอบเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนด้วยใช้รถโรงเรียนซึ่งเก่ามากจริงๆมันเก่าถึงระดับที่ว่า ต้องเติมน้ำมันเครื่องทุกวันน้ำมันเครื่องนะคะไม่ใช่น้ำมันที่ใช้ในการแบบเดินทางน้ำมันเครื่องอ่ะ
ครับ อืม น้ำมันเครื่องครับเครื่องยนต์น่ะ
ซึ่งปกติเขาจะเติมกันทุกเท่าไหร่ ห้าพัน หมื่นโลอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ แล้วแต่คุณภาพน้ำมัน
อันนี้ต้องเติมทุกวัน
ฮะ
ต้องเติมทุกวันน้ำมันเครื่องเพราะเครื่องยนต์มันหลวม
อ๋อ มันกินน้ำมันเครื่องอ่า
ใช
เครื่องยน่ต์เก่า อะ เป็นไปได้ครับ
แล้วพี่กฤษณะเขาบอกว่าผมเนี่ยลางานสองวันวันที่หนึ่งกับสองกรกฎาคมไปทำธุระทางรักษาการผอ.โรงเรียนก็เลยให้ครูในโรงเรียนเนี่ยขับรถรับส่งนักเรียนคันนี้แทนพอกลับมาปุ๊บปรากฏว่ารถมันพังจอดนะคะต้องเอาไปซ่อมบิลค่าซ่อม
ครับ
สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทผอ.เรียกไปคุยแล้วบอกว่าให้พี่กฤษณะรับผิดชอบค่าซ่อมรถเพราะว่าเป็นคนขับรถเป็นคนที่ต้องดูแลรถคันนี้แล้วเนี่ยปล่อยให้มันพังแต่ว่ามันพังในช่วงจังหวะที่พี่เขาลางานอ่ะสองวันน่ะนะคะเขาบอกว่าเขาก็งงเขาเป็นแค่คนขับรถให้อ่ะแล้วล่าสุดก็คือเงินเดือนเข้าใจว่าน่าจะเป็นเดือนเนี้ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็คือโดนหักหมดเลย
อืม
เก้าพันห้าร้อย บาทแล้วถูกตามจี้เอาเงินส่วนที่เหลือจากค่าซ่อมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยก็เลยตัดสินใจเขียนใบลาออกจากตำแหน่งนักการภารโรงแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามทางรักษาการผอ.โรงเรียนเทศบาลตำบลนาโพ
ครับ
ว่าข้อเท็จจริงเหตุการณ์เนี่ยสองฝั่งตรงกันหรือไม่อย่างไรปรากฏว่าทางฝั่งของนายปัญญาปักกาโตรักษาการผอ.โรงเรียนเทศบาลนาโพนะคะบอกอย่างนี้บอกว่า คือจริงๆแล้วรถคันนี้อยู่ในความดูแลของนักการภารโรงก็คือพี่กฤษณะคนนี้จริงๆต้องเติมทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิง
รถคันนี้นักการเป็นคนดูแลรับผิดชอบ
นะคะแต่ คนที่ดูแลเนี่ยกลับปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันแห้ง
ดูแลทั้งน้ำมันเครื่อง
จนเครื่องไหม้น็อกอยู่กับที่
ครับ
ก็เข้าใจว่ามันน่าจะเกิดเหตุช่วงสองวันที่พี่เขาหยุดคนที่มาขับแทนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นรถที่ต้องเติมน้ำมันเครื่องทุกวัน
ไม่แต่ปกติถ้ารถที่มันแบบกินน้ำมันเครื่องนะ เครื่องเก่า
อืมอืม
ๆ อะ มันไม่ได้กินแบบหมดเครื่องเลยนะครับ มันแค่กินแบบซึม ๆ นิด ๆ หน่อย ๆ นึกออกไหม
เออ
เออ มัน ต มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ?
ก็ก็นั่นแหละแต่สรุปแล้วทางรักษาการผอ.บอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เออ
ไม่มีการหักเงินเดือนอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้ต้องมาผ่อนจ่ายค่าซ่อมรถอะไรเลย
อ้าว
แล้วใบลาออกอ่ะไม่มีผลด้วยนะเนี่ยตอนนี้
ครับ
พี่กฤษณะก็ยังทำงานอยู่ในตำแหน่งนักการภารโรงเหมือนเดิมขับรถคันนี้ได้เหมือนเดิมเพราะว่ารถเอาไปซ่อมแล้วไงแล้วรถเนี่ยเป็นรถที่มีคนเอามาบริจาคให้ใช้รับส่งนักเรียนทีนี้พอมันพังไปซ่อมเนี่ยค่าซ่อมเกือบ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเจ้าของเขารู้เรื่องเขาก็เลยยินดีจ่ายค่าซ่อมให้ทั้งหมดแล้ว
ครับ
ดังนั้นยืนยันว่าไม่ได้หักเงินเดือนแล้วไม่ได้ให้ภารโรงมาผ่อนจ่ายค่าซ่อมรถด้วยค่ะ
รถคันนี้นะครับมันเป็นรถเอกชนนะครับมันเป็นรถเอกชนในส่วนชำรุดจากสภาพอายุการใช้งานเนี่ยนะครับทางโรงเรียนเขาซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับส่วนนะครับส่วนค่าซ่อมที่ที่เขาอ้างว่านะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ นะครับไม่ได้มีการหักเงินไม่ได้มี นะครับ การไปชำระใดๆ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยงงอ้าวแล้วตกลงยังไงย้อนกลับไปคุยกับพี่กฤษณะอีกทีหนึ่งพี่ผอ.เขาว่าอย่างนี้พี่รู้เรื่องหรือยัง
รถคันนี้
พี่กฤษณะก็เลยออกมาเปิดอกกับนักข่าวแต่นักข่าวเรารายงานมาใช้คำนี้นะคะว่า ออกมาพูดอีกครั้งหลังจากตกเป็นข่าวเนี่ยให้สัมภาษณ์อีกครั้งด้วยเสียงสั่นเครือ
ครับ
กลืนน้ำลายด้วยก่อนพูดอ่ะอืมบอกว่าอืมเงินเดือนไม่ได้โดนหักเป็นความผิดพลาดของผมเอง
อืม อ้าว
ที่ไม่ได้ดูสลิปเงินเดือนรถคันนี้ถือว่าเป็นความผิดของผมที่ไม่ดูแลรถต้องขอโทษทางเทศบาลขอโทษทุกๆฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือและทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่าซ่อมผมก็ไม่ต้องจ่าย
เออ
ตอนเนี้ยเงินเดือนเนี่ยได้ได้โดนหักไหมครับ
พอตรงนี้เงินเดือน ไม่ได้โดนหักครับ คือรถคันนี้เขาเป็นรถเอกชน ก็ให้ทางโรงเรียนวิ่งเขาสงสารเด็กเขาก็เลยออกค่าซ่อมเอง
คือค่าซ่อมคือน้าก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายครับ ค่าซ่อมผมไม่ต้องจ่ายแล้วครับ ก็ขอโทษ ทางเทศบาลขอโทษท่านนายกขอโทษท่านรองปลัดด้วยที่ว่าออก ออกสื่อไปแล้ว ความผิดพลาดมัน
ขอโทษถึงเทศบาลด้วยที่ทำให้ต้อง
มันอยู่กับผมเอง
เป็นข่าวออกสื่อไป
ไม่ได้โดนหักครับ
ครับ
แต่เอาละค่ะอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆพี่ก็ได้เงินเดือนเหมือนเดิม
เท่าเดิม เท่าเดิม
ไม่ต้องมารับผิดชอบค่าซ่อมรถซึ่งรถมันเก่ามากสามสิบเจ็ดปีถ้ามันเก่าถึงระดับที่ว่าต้องซื้อน้ำมันเครื่องเติมทุกวันน่ะนอกจากน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะ
ครับ
มันคุ้มหรือเปล่านะที่จะใช้มันต่อ
เอ่อ Overhaul ไหม คือสภาพรถยังดีนะแต่เครื่องยนต์เนี่ย
อืม
ไอ้ประเด็นคือเครื่องยนต์เนี่ยที่พูดกันเนี่ย อันนี้ผมประเด็นแยกมาเลยนะฮะ
อืม
ทำไมมันต้องเติมน้ำมันเครื่องขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าไม่เติมไม่เติมแค่สองวันนี่ถึงกับไหม้เลยน็อก
โอ้โห เครื่องยนต์มันตั้ง ห้าหก ลิตรนะ น้ำมันเครื่องอะนะครับ
อืม